ค่ะ วันนี้จะมา บอกถึงวิธีการสมัครเข้าโครงการส่งคนกลับบ้านหรือโปรแกรม Rekalibrasi Pulang นะคะ เมื่อเราเข้าไปในเว็บสมัครเข้าโครงการแล้วจะขึ้นหน้าแรกจะขึ้นมาแบบนี้ ก็ให้เลือกที่คำว่า โปรแกรม Rekalibrasi นะคะ แล้วก็เลือกกดคำว่า Pilih นะคะ จากนั้นก็จะขึ้น หน้า ต่อมานะคะ จะมีอยู่ 3 อัน ให้คลิกอันกลางนะคะ ที่มีคำว่า Rekalibrasi Pulang หรือ RP นะคะ คลิกไปเลย จากนั้นก็จะขึ้นมาหน้าต่อมานะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ บอกถึงคุณสมบัติของคนที่จะเข้าร่วมโครงการค่าปรับ แล้วก็เอกสารต่างๆ ที่จะต้องนำไปในวันที่จะต้องไปเสียค่าปรับรายงานตัวนะคะ อันนี้ข้อมูลเหล่านี้มีอยู่แล้วนะคะ ในกลุ่มให้ไปอ่านได้ ก็คลิกที่ Sistem Temujanji Online เลยนะ คลิกตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นมา หน้านี้ก็ tutup ไปเลยคำว่า tutup ไปเลยเพื่อเป็นประกาศ โอเค เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาก็เลือกที่คำว่า Teruskan หรือ Proceed นะคะ จากนั้นก็จะขึ้นมาหน้าของการ กรอกข้อมูล ในการที่จะทำนัดหมายไปที่ Immigration นะคะ อันแรกก็คือ Jabatan กับ Department หมายความว่า เราอยู่รัฐไหนก็เลือกไปเลยว่าจะไปที่ Immigration ที่ไหนนะ สมมุตินะคะก็ เลือกเป็นกระดะนะคะ กระดะโอเค กระดะก็จะมีอีก มันจะมีอยู่หลายสาขาเหมือนกัน Bahagian Cawangan Unit ก็คือว่ามันจะมีอยู่หลายออฟฟิศนะ ก็เลือกว่าเป็นออฟฟิศที่ไหน ในกระดะจะมีอยู่ 3 ก็คือที่กุลิม ลังกาวี หรือที่กระดะ โอเค งั้น ตัวอย่างว่าเราเลือกไปที่ RM ใหญ่ที่สำนักงานใหญ่ที่กระดะที่อลอสตาก็แล้วกันนะ โอเค จากนั้นให้เราเลือกว่าเรามาเลือกมาทำธุระในเรื่องอะไรนะฮะ ที่จะมา นัดหมายในเรื่องอะไร จะมีเยอะมากนะ ก็ให้เลื่อนมาจนเจอคำว่าโปรแกรม Rekalibrasi Pulang ก็คลิกอันนี้เลย จากนั้นก็มาดูวันที่ที่ นัดหมายนะคะให้เราเลือก ตอนนี้นะคะคิวยาวมากเลื่อนไปเลยนะ เท่าที่ทราบก็คือจะมีแค่เฉพาะ พฤษภานะคะที่ยัง ลง นัดหมายได้นะ กุมภามีนาเมษานี่เต็มแล้วนะคะโอเค คลิกเดือนเมษหรือเดือน 5 นะคะถ้าเราเห็นอย่างนี้แสดงว่าคือวันที่ 2 3 4 5 6 9 10 11 12 ก็คือวันที่เราสามารถที่จะ เลือกได้นะ เลือกที่จะนัดหมายได้ โอเค สมมุติว่าเราเลือกที่วันที่ 10 แล้วกันนะ โอเค ก็จะขึ้นคำว่า Sila tunggu sehingga slot dipaparkan ให้เราคลิกโอเคไป โอเค อันนี้ได้ละ เมื่อเราคลิกโอเคแล้วก็จะขึ้นเวลาที่เรา เลือกที่จะไปนะ จะมีช่วงเวลาต่างๆ 9 ถึง 10 โมง 8 ถึง 9 โมงเช้า AM คือเช้า PM คือบ่ายนะ สมมติว่าเราเลือกที่วันที่ 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้าคลิกเลย จากนั้นก็ next นะ โอเคมาถึงตรงนี้ก็คือขั้นตอนของการกรอกรายละเอียดนะในเรื่องของข้อมูลส่วนตัว จะมีชื่อนะคะ name ก็ใส่ชื่อตามพาสปอร์ตของเรานะคะ ใส่ชื่อนามสกุลตามพาสปอร์ต number IC หรือพาสปอร์ตก็คือใส่เลขพาสปอร์ตของเราไป Alamat address ก็คือที่อยู่นะในมาเลเซีย Bandar ก็คือชื่อเมืองที่เราอยู่ postcode หมายถึง หรือ zip code เนี่ยหมายถึงรหัสไปรษณีย์ของรัฐที่เราอยู่นะ สถานที่ที่เราอยู่ Negeri state ก็คือรัฐนะอันนี้ต้องใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะเดี๋ยวจะไม่ผ่าน number telephone telephone number ก็คือหมายเลขโทรศัพท์ของเราในมาเลเซีย ที่สำคัญก็คืออันต่อมาที่ต้องมีก็คืออีเมลนะต้องมีอีเมลด้วยนะ ทั้งหมดที่จะเป็นดอกจันสีแดง หมายความว่าต้องกรอกให้ครบทุกอันนะคะนี่ เราลองจะดูตัวอย่างนะเพราะว่าเราจะทำให้เป็นตัวอย่าง ถ้าเราจะ สมัครโครงการนี้โอเคใส่ชื่ออะไรดีต้องใส่ชื่อตัวอย่างนะใส่ชื่อว่าโรสละกัน โรส โอเคนี้นะคะทีนี้ passport number เราใส่แบบสมมุติเข้าไปแล้วกัน1212122โอเคนะ Alamat สมมุติว่า11 Bandar city เราอยู่ที่ไหน สมมติว่าอยู่อลอสตา ก็ใส่คำว่าอลอสตาเข้าไปอลอสตาเกน กูลิมแล้วกัน กูลิมนะอยู่กูลิมโอเค postcode สมมุติอะไรเดียเพราะว่าไม่ทราบ postcode ตอนนั้น111ไปแล้วกันนะ Negeri ใส่คำว่ากระดานะ เราอยู่รัฐไหน โอเคจากนั้น หมายเลขโทรศัพท์ก็ใส่เข้าไปเลยหนึ่ง ตัวอย่างไปอีเมลนะอีเมลก็ใส่อีเมลไป ชื่ออีเมลของเรา ที่เรา มีถ้าไม่มีก็ต้องสมัครอีเมลนะแต่ถ้าคนที่มี Facebook ก็ต้องมีอีเมลอยู่แล้ว โอเคนี่เราใส่ให้ครบถ้วนหลังจากนั้น submit นะคะ submit โอเค Adakah anda pasti untuk menghantar เขาก็จะถามเพื่อความแน่ใจว่าท่าน ต้องการที่จะส่งข้อมูลนี้ ในการสมัครหรือยังแน่ใจไหมเป็นคำถามที่เขาถามยืนยันเราอีกทีก็กดคลิกโอเคนะคะโอเคเขาบอกว่า Permohonan temu janji berjaya dihantar email email maklumat berjaya dihantar kepada permohonan successful application for format email เขาจะส่งมาทางอีเมลให้เรานะคะแล้วก็กดโอเคไปแล้วก็รอรับนี่ มันจะเพราะถ้าเกิดว่าปุ๊บมันจะออกมาอย่างนี้เลยนะจะเป็น slip Temujanji STO นะก็จะมีว่าชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่วันที่นะนี่ก็คือเราก็เก็บใบนี้เอาไว้นะแล้ว นำไปในวันที่นัดหมายไปนะจะขึ้นเมื่อกี้นัดหมายเป็น tarikh permohonan สมัครวันนี้วันที่ tarikh temujanji ก็คือเรานัดที่จะไปรายงานตัวจ่ายค่าปรับคือวันที่ 10 เดือน 5 เวลา 9 ในช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้านะคะอันนี้ก็คืออย่างง่ายๆนะคะอันต่อมาเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของการเลือกวันนะคะเมื่อกี้วันที่ 10 ใช่ไหมคะเดี๋ยวจะบอกถึงว่าเราจะถ้าได้วันที่ 10 เดือน 5 แล้วเนี่ยเราจะลงทะเบียนกลับไทยยังไงนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าตัวอย่างให้ดูโอเคนะคะโอเคอันนี้เราได้วันกลับแล้วนะคะก็คือ 10 เดือน 5 2021 นะคะแสดงว่าณตอนนี้นะก็คือตอนนี้เดือน 2 เองแล้วเรายังลงทะเบียนไม่ได้นะครับการระบบของการลงทะเบียนเนี่ยที่จะลงเลือกวันที่ 5 เนี่ยเดือน 5 เนี่ยก็ต้องดูราวๆปลายเดือน 4 นะเราต้องเข้าไปดูในระบบเองว่าเปิดให้เลือกหรือยังนะเพราะฉะนั้นสมมติว่าเราเข้าไปประมาณช่วงปลายเดือน 4 เพื่อที่จะลงทะเบียนเมื่อเราสมัครเข้าโครงการแล้วได้ไปรายงานตัววันที่ 10 เพราะฉะนั้นก็จะให้เวลาเราไม่เกิน 14 วันนะที่จะต้องกลับไทยเขาให้เวลาคือนับจากวันที่ 10 ที่ไปรายงานตัวไปอีก 14 วันในช่วงนี้แหละค่ะที่เราจะต้องกลับไปนะแล้วก็ต้องเลือกนะว่าจะลงทะเบียนกับวันไหนสมมติว่าเมื่อไปจ่ายค่าปรับแล้ววันที่ 10เราหลักลงทะเบียนกับวันที่ 12 ก็ได้นะคะเผื่อว่าวันที่ 11เผื่อจะเตรียมตัวทำนั่นนี่นะคะวันที่12 เดือน 5 นะคะประเด็นก็คือนะคะคนที่มันจะมีอยู่2กรณีจริงๆอันนี้ก็คือเขียนแล้วในกลุ่มนะคะเดี๋ยวพูดสั้นๆแล้วกันคือการลงทะเบียนเนี่ยสำหรับคนที่มีพาสปอร์ตนะคือถือพาสปอร์ตเข้ามาจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่หรืออยู่เกิน overstay เข้ามาตั้งแต่ปี 2019 ก่อนโควิดเข้ามาตั้งแต่ปี 18 อยากกลับบ้านแต่ถ้ามีพาสปอร์ตก็ยังไม่ขาดอายุนะคะก็ลงทะเบียนกลับได้เลยนะคะแต่อันนี้ไม่มีปัญหาแต่กลุ่มที่2คือจะมีปัญหาคือคนที่ไม่มีพาสปอร์ตเข้ามาโดยไม่มีพาสปอร์ตข้ามมาแบบเปล่าๆนะตัวเปล่าๆหรือพาสปอร์ตขาดอายุนะคะอันนี้ต้องไปขอใบ CI ก่อนที่สถานทูตนะคะที่กงสุลที่ใกล้ที่สุดเลยนะคะก็มันจะมีที่ปีนังถ้าคนอยู่ทางตอนเหนือตอนกลางส่วนกลางก็คือจะมีที่ KL แล้วก็ทางตะวันออกก็จะอยู่ที่โกตาบารูนะคะเมื่อได้ใบ CI แล้วถึงจะลงทะเบียนได้นะคะ และเมื่อลงทะเบียนผ่านแล้ว ก็ต้องนำเอกสารที่ได้จากการลงทะเบียนเมื่ออนุมัตินะคะมันจะมีการให้เราดาวน์โหลดเอกสารจากสถานทูตรับรองการเดินทางของเรา เราต้องนำใบนี้ ไปที่ Immigration ด้วยในวันที่เราไปรายงานตัว โอเคนะคะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนั้นก็มีเขียนแล้วนะใน กลุ่มให้ไปหาอ่านได้ ก็ขอจบเพียง เท่านี้ของการ รีวิวการสมัครเข้าโครงการส่งคนกลับบ้านนะคะ คือเมื่อสมัครเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเรากรอกข้อมูลทุกอย่างครบถ้วน เราจะได้ใบนี้นะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เราก็ต้องปริ้นออกมานะคะ โอเค